วันนี้จะพาท่านน้อยทำขนมเค้กนะคะ เป็นวันเกิดของคุณโมโม คุณโมโมก็เลยจะทำเค้กให้นะคะ เริ่มมาก็หน้ามุ่ยแล้วค่ะ คุณโมโมตั้งใจทำมากๆ เตรียมส่วนผสมเองทุกอย่างเลย ชั่งตวงด้วยความตั้งใจ แรกๆก็ยังมีกำลังใจดียิ้มออก ร่อนส่วนผสมทุกอย่างรวมกัน ตุ๊กติ๊ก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 
นี่เลยกล้อง เหงียน
เริ่มใส่ส่วนผสมที่เป็นน้ำ เมนูที่จะทำก็คือเค้กช็อกโกแลตแบบโบราณ ช่วงแรกจะเป็นช่วงของการทำตัวแป้งเค้กนะคะ เป็นพิมพ์ถกกุ้ง
แล้วตูมันจะไม่บุ๊บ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 เหรอ
เดี๋ยวเราจะต้องลองด้วยนี้ทีนึง คุณโมโมกลัวว่าตูดเค้กจะบุ๊บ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 ค่ะ ตอนนี้ตัวส่วนผสมของแป้งเค้กเสร็จเรียบร้อยแล้วกำลังจะนำเข้าอบนะคะ อบเค้กประมาณ 40 นาที แล้วก็ไปทำส่วนผสมที่เหลือต่อ นั่นก็คือตัวหน้าเค้กนั่นเอง ไข่แดง คนๆ วิปครีมกับน้ำตาล ทำไปก็หลุกหลิกไป มองอีกแล้ว มองอะไร เม้มปากแล้วจะเสร็จเร็วขึ้นไหมคะ ใกล้เสร็จแล้วมาปั่นวิปครีมกัน ทำได้อย่างนั้นคือวิปครีมมันจะขึ้นใช่ไหม เรียบร้อยกระเด็น ต้องเริ่มปั่นใหม่เพราะว่าเมื่อกี้ออเดอร์เข้านะคะ คนส่วนผสมให้เข้ากัน ตัวแป้งอบเสร็จเรียบร้อยแล้ว พักไว้ให้แห้งแป๊บหนึ่งแล้วก็เอาออกจากพิมพ์ได้เลย ช่วงนี้คือช่วงปาดครีมนะคะ คุณโมโมพิถีพิถันในการปาดครีมเป็นอย่างมากวับต้องอร่อยแน่ๆเลยนะคะเนี่ย แช่เย็นทิ้งไว้ให้เซ็ตตัว เสร็จแล้วเค้กวันเกิดของคุณโมโมน้อย เค้กนี้ใครทำคะเนี่ย
เขาทำค่ะ
ใครทำค่ะ
หายแล้ว เขาทำ
อะไรชิบหาย ทำไมหัวโตจังวะหมดนี่ <laughs> ว้าว น่ากินจังเลยค่ะ
อยากเขาป้อนมันมั้ง
<laughs> ว้าว